หมีน้อยกดปุ่มปริศนา กองเสื้อผ้าขนาดใหญ่ทับเขาเต็มๆ จากนั้นเขาเอาเสื้อผ้าทั้งหมดไปซัก แต่ตอนที่กำลังจะเดินออก จู่ๆเขานึกได้ว่าเขาลืมอะไรบางอย่าง หันไปดูก็พบถุงเท้าสีแดงอยู่ด้านใน เจ้าหมีพยายามเปิดประตูออกมา แต่ด้ามจับประตูกลับหักซะงั้น น้ำในถังซักจึงกลายเป็นสีแดงทันที นักโทษทุกคนเลยน่ารักขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นักโทษคนหนึ่งมองเขาด้วยสายตาอบอุ่น เจ้าหมีไม่กล้าสบตาและได้แต่เดินตรงไป มันพยายามกินข้าวตามปกติ แต่กินไปกินมาพบว่าอาหารมันแปลกๆ เจ้าหมีเลยจะไปต่อว่าพ่อครัวเกี่ยวกับอาหาร แต่ทันใดนั้นมีนักโทษห้ามเขาไว้ เจ้าหมีไม่ยอมเชื่อและไม่กลัวเลยสักนิด มันตัดสินใจเดินไปหาพ่อครัว เจ้าหมีพยายามแนะนำเขาดีๆ แต่ก็ทำให้พ่อครัวโกรธเป็นที่เรียบร้อย นักโทษบางคนอวยพรให้เจ้าหมีรอดปลอดภัย แต่มันดันเผลอบีบซอสมะเขือเทศใส่พ่อครัว เจ้าหมีพยายามเช็ดซอสให้ แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะไปกันใหญ่ มันค่อยๆหันหลังเพื่อจะขอความช่วยเหลือ แต่ภาพที่เห็นคือทุกคนหลบใต้โต๊ะกันหมด พ่อครัวฉุนเฉียวสุดๆ เขาหยิบเจ้าหมีด้วยมือเดียว ช่วงเวลาสำคัญนั้นเจ้าหมีเผลอยัดขนมปังใส่ปากเขา สีหน้าพ่อครัวเปลี่ยนไปทันที เขาตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วเจ้าหมีเป็นเชฟที่ยอดเยี่ยม พ่อครัวช็อกกับรสชาติขนมปังสุดๆ ทันใดนั้นเขาประกาศให้เจ้าหมีเป็นมือขวาของเขาทันที วันต่อมาเป็นวันทำงานวันแรกของเจ้าหมี พวกเขาจะทำเมนูแซนด์วิชแยมส้ม เจ้าหมีใช้จมูกดมส้มเพื่อแยกอันที่ไม่ดีทิ้งไป ส่วนพ่อครัวบีบน้ำส้มออก จากนั้นเขาหั่นเปลือกส้ม แล้วนำมันใส่ในหม้อต้ม ขั้นตอนสุดท้ายพวกเขาใส่น้ำตาล และแยมส้มแสนอร่อยก็พร้อมเสิร์ฟ ไม่นานก็ถึงเวลาอาหาร ทุกคนชอบแซนด์วิชของพวกเขามาก ถึงขั้นพากันปรบมือให้กับพวกเขาทั้งสอง หลังจากนั้นเจ้าหมีก็เริ่มทำขนมหลากหลายชนิด นักโทษอิ่มหนำสำราญกันหมด แต่ลึกๆแล้วเจ้าหมีคิดถึงครอบครัวมาก มันเลยคิดแผนแหกคุกกับเพื่อนๆ ในคืนนั้นพวกเขากระโดดลงไปในท่อ และคลานผ่านท่อไปเรื่อยๆ ทำให้เขาตกลงไปในห้องซักผ้า พวกเขาเข็นรถเข็นเพื่อปีนขึ้นไปที่หอนาฬิกา เจ้าหมีคว้าลูกตุ้มไว้ทัน และปีนขึ้นไปผ่านชิ้นส่วนต่างๆ จนเขาปีนขึ้นไปด้านบนสุดและหยิบกุญแจ พวกเขาผ่านห้องอาหารและหยิบผ้ารองโต๊ะไปทั้งหมด แถมยังยกถังแก๊สไปด้วย จากนั้นพวกเขาปีนขึ้นไปดาดฟ้า และกางผ้ารองโต๊ะออก ทันทีที่พ่อครัวจุดไฟ บอลลูนยักษ์ก็ลอยขึ้นฟ้าทันที พวกนักโทษหนีรอดไปได้ และเจ้าหมีก็ได้กลับไปเจอครอบครัวอีกครั้ง แล้วคุณคิดว่าเจ้าหมีติดคุกเพราะอะไร